ก่อนอื่นนะครับผมจะขออนุญาตทำความเข้าใจแบบง่ายๆทีละข้อเลยนะเพื่อนสมาชิกหลายท่านจะได้เข้าใจกับแพลตฟอร์มนี้มากยิ่งขึ้นสำหรับข้อที่1นะครับ G-SQUID นั้นสามารถเข้าเล่นได้ห้องละ5คนเราสามารถที่จะเลือกนะครับการ์ดในห้องนี้ได้1ถึง2ใบนะครับถ้าเราเลือกการ์ด1ใบอัตราการชนะจะอยู่ที่1ต่อ5นะครับหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 20% แต่ถ้าเราเลือกการ์ดใบที่2นะครับอัตราการชนะรางวัล Squid ของเขาก็จะเพิ่มอยู่ที่ 40% หรือ2ใน5นั่นเองสำหรับในหัวข้อที่2นะครับเมื่อเราทำการเลือกการ์ดที่จะทำการ Squid แล้วผมจะสอนดูรายละเอียดด้านล่างสักเล็กน้อยนะครับเผื่อใครที่ยังไม่เข้าใจจะได้เข้าใจระบบยิ่งขึ้นนะครับตัวเกมนั้นนะครับออกแบบมาให้สามารถที่จะรับรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศนะครับอยู่ที่ 3.5 เหรียญใครที่เข้าทำการเล่นเกม Squid นะครับ5ท่านก็นำ 3.5 เหรียญไปคูณมันจะได้เท่ากับ 17.5 ผู้ชนะนะครับจะได้รางวัลทั้งหมดก็คือ 17.5 ลบด้วย 2.5 จะเหลือเงินสุทธิประมาณ 15 เหรียญเป็นเงินสำหรับผู้ที่ชนะเลิศสรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะครับเราใช้เหรียญเครดิตนะครับในการที่จะเข้าเล่นเกม 5 เหรียญแต่เมื่อเราทำการ Squid แล้วชนะเลิศเราจะได้รับเหรียญทั้งหมด 15 เหรียญในหัวข้อที่3นะครับผมจะมาบอกว่าแอดมินเนี่ยหรือผู้สร้างเขาได้รายได้จากตรงไหนนะครับเขาไม่ได้มามีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวกับเกมของเราเลยนะครับแต่เขาจะได้รับในส่วนของรายได้ในบรรทัดที่2นี้นะครับก็คือ 0.5 เหรียญเครดิตนี่เองนะครับ 0.5 เหรียญเครดิตถ้ามีผู้เล่นทั้งหมด5คนนะครับรวมกันแล้วนะครับแต่ละใบก็จะคูณ5เท่ากับ 2.5 เหรียญนะอันนี้จะเป็นรายได้สำหรับแพลตฟอร์มนะครับหรือสำหรับแอดมินนั่นเองอันนี้ผมก็ขออนุญาตบอกกันตรงๆเคลียร์กันชัดๆไปเลยนะครับว่าแพลตฟอร์มได้รายได้ของเราแบบไหนนะครับแต่ถ้าเกิดห้องไหนที่เป็นห้องที่ไม่เต็มนะครับแต่ครบกำหนดเวลาแล้วในแต่ละห้องเนี่ยผมจะต้องบอกก่อนว่ามันใช้เวลา15นาทีในการ Squid แต่ละครั้งแต่ละรอบนะครับถ้าเกิดว่าเราเข้าไม่ทันนะครับหรือห้องไม่เต็มจะมีบอทคอยแทรกเข้ามาแทนนะครับซึ่งถ้ามีบอทเข้ามาแทนนั้นรายได้ของเรานะครับจะได้จากบอทเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นและในข้อที่4นะครับมาทำความเข้าใจกันอย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับก็คือในเรื่องของเครดิตคืนนะครับอันนี้ก็คือยอดเครดิตนะครับที่จะได้รับจากการคืนเงินนะครับหากว่าเราไม่ได้รับรางวัลจากการ Squid นั่นเองหมายความว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังง่ายๆนะครับเราใช้เหรียญเครดิตจากการเล่นเกมนะครับ5เหรียญจริงๆแล้วเราไม่ได้เสีย5เหรียญนะครับจริงๆแล้วเราการันตีเลยว่าเราจะคืนอยู่ที่1เหรียญแน่นอนดังนั้นนะครับเงินที่เราจะใช้หรือเหรียญที่เราจะใช้จะอยู่แค่ 4 เท่านั้นนะครับ เมื่อเราชนะเราก็ได้ตามกำหนดที่เขาบอกเลยนะครับ ก็คือชนะรางวัลจะได้อยู่ที่ 15 เหรียญนั่นเองครับสำหรับในหัวข้อที่ 5 นะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อสำคัญมากๆเลยคือ การทำเงินนะครับ เราจะทำอย่างไรให้เราได้กำไรและรับรายได้จากการลงทุนกับแพลตฟอร์มนี้ ซึ่งวันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจนะครับ แล้วก็มาเผยเทคนิคซึ่งไม่มีใครเปิดเผยมาก่อนเลยว่า สามารถที่จะสร้างกำไรได้จริงอันนี้บอกก่อนนะว่าไม่ได้เป็นการ make ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ สมมุติว่าถ้าเราต้องการที่จะลงทุนนะครับ เราเก็บเงินของเราไว้3,300 บาทนะครับ ถ้าเทียบเป็นเงินเหรียญก็อยู่ 100 เหรียญนะครับ เรานำ100 เหรียญนั้นมาเติมเงินในส่วนของเครดิตนะครับ ซึ่งตอนนี้จัดโปรโมชั่นดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวที่ราคา 50 US อาจจะน้อยเกินไปหรือ 300 US อาจจะแพงเกินไป ผมก็แนะนำอยู่กลางๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่จะเล่นใครที่จะเติมเงินและรับปันผลนะผมบอกเลยนะว่าถ้าทำตามผมทำตามวิธีนี้ได้รับปันผลและเงินทุนเงินกำไรมาแบบทุกวี่ทุกวันเลยทีเดียว จากเงื่อนไขแพลตฟอร์มนะครับที่ผมกล่าวมาทั้ง 4 หัวข้อนะเพื่อนสมาชิกฟังดีๆนะครับถ้าเราเติมเงินแล้วรับเครดิต 200 นะครับ 200 เครดิตนั้นเราเอามาเล่นเกมทุกวันนะครับก็เท่ากับว่าใน 1 วันเราจะสามารถทำได้ 40 ห้องนะครับ 40 ห้องนั้นนะถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กับการที่จะเล่นในแพลตฟอร์มตัวนี้เปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับปันผลกำไรนั้นสูงมากๆนะครับ ดังนั้นใครที่จะเล่นแล้วจะเล่นเพียงแค่ห้องเดียวนะครับ แล้วเลิกเล่น 2 ห้องแล้วเลิกนะครับ ท่านจะยังมองไม่เห็นในส่วนของปันผลกำไร ถ้าท่านมองในลักษณะของการลงทุนนะครับ
การที่เราจะทำกำไรจากเงินโดยคุ้มค่าที่สุดนั่นก็คืออัตราการชนะรางวัลจากเกม Squid และจำนวนการเข้าเล่นเกมในแต่ละวัน พูดง่ายๆนะครับเคล็ดลับก็คือยิ่งเราเล่นมาก ยิ่งมีโอกาสที่จะได้เงินมากกว่าใครๆ ผมจึงบอกว่านี่นะครับช่วงนี้คือจังหวะและนาทีทองและสำคัญมากๆในกิจกรรมที่มีการเปิดให้รับในส่วนของการเติมเงิน และได้เครดิตมากกว่าปกติ 1.5 เท่าถึง 3 เท่า ยิ่งเครดิตมากยิ่งมีโอกาสในการที่จะสร้างรายได้จากการ Squid จากการเล่นเกมมากยิ่งขึ้น มันจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างแน่นอน และกิจกรรมนี้มีข่าวแจ้งมาว่าจะหมดเขตในช่วง Open Beta ซึ่งทราบข่าวมาว่าน่าจะเป็นวันที่ 9 พฤษภาคม ดังนั้นใครที่ได้มาฟังในวิดีโอนี้แล้วรีบตัดสินใจรีบคว้าโอกาสของท่านเพื่อที่จะสร้างรายได้